เจ้า ตบข้าเรื่องอื่นข้ายอมแต่คราวนี้ข้าไม่ได้ทำอะไรผิด เจ้าเองเป็นฝ่ายมาจูบข้าก่อนด้วยซ้ำ แล้วจะมาตบตีข้าได้อย่างไร
ก็ข้าไม่ได้เต็มใจถ้าข้ารู้ว่าเป็นเจ้าข้าไม่ ไม่ทำให้เป็นอัปมงคลหรอก
ไม่รู้ว่าเป็นข้า แล้วเจ้าคิดว่าเป็นใคร นี่เจ้าคิดว่าเป็นนายชาญอย่างนั้นหรือ ไร้ยางอาย ที่แท้ก็เป็นผู้หญิงเช่นไม้เลื้อยใกล้ชายใดก็เลื้อยพัน ไม่คิดเลยว่า หน้าเจ้าจะไม่มียางเช่นนี้
แล้วจะทำไม ข้ารักพ่อชาญ ข้าไม่ได้ทำอะไรผิด
แต่ไม่กี่วันก่อนเจ้ายังจะเป็นจะตายเพราะรักข้า ยังด่าว่าข้าหลายใจอยู่เลยไม่ใช่หรือ แต่ดูเหมือนข้าหลายใจอย่างไร ก็ไม่ใจเร็วเท่าเจ้าเล่นหาผู้ชายคนอื่น
คนเราย่อมทำผิดพลาดกันได้ และข้าก็ผิดเอง ที่ไปหลงคนอย่างเจ้า แต่ตอนนี้ข้าตาสว่างแล้ว คนอย่างเจ้า ไม่มีอะไรเทียบพ่อชาญได้เลย แม้แต่ปลายก้อย
ก็เลยจะเสนอเป็นเมียมันถึงเตียงอย่างนั้นหรือ
ใช่ เจ้าก็อยากให้ข้าเสนอตัวเหมือนกันนั่นแหละ ถึงได้โกรธเคืองข้าเช่นนี้ แต่ข้าไม่มีวันกลับไปโง่อีกแล้ว ลืมเสียเถอะ
แล้วคิดว่าข้าอยากได้เจ้ากลับมาหรือ อย่าว่าแต่เจ้าไม่โง่เลย ข้าก็ไม่โง่เหมือนกัน
จำคำพูดของเจ้าไว้ก็แล้วกัน ต่อแต่นี้ เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก ในใจข้ามีแต่พ่อชาญแล้ว
แต่ดูเหมือนพ่อชาญของเจ้า จะรักชอบพอแม่ตะเภาทองมากกว่าไม่ใช่หรือ และถึงพ่อชาญจะเป็นของเจ้า แต่จูบแรกของเจ้าเป็นของข้า พ่อชาญของเจ้าอย่างมาก ก็แค่จูบซ้ำรอยเหลือของข้า
คิดว่าพูดเช่นนี้ แล้วข้าจะเป็นเดือดเป็นแค้นเจ้าหรือ ข้าไม่สนใจหรอก เพราะข้าไม่ได้เต็มใจติดเสนียดจากปากเจ้า ส่วนที่จูบไป ข้าก็จะถือว่าทำทานให้เปรตขอส่วนบุญอย่างเจ้าก็แล้วกัน
ทำทานให้เปรตหรือ ถ้าอย่างนั้นก็เอาทานของเจ้าคืนไปก็แล้วกัน
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสาบานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง